สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้มีวิธีการดีๆมาแนะนำกันค่ะ ในการเพิ่มติดตามเพิ่ม Follow ของ Facebook นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดการติดตามค่ะ ดูวิธีการนี้ตามมาได้นะคะ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยค่ะ เข้ามาสู่ด้านหน้าของเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะคะ Facebook ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นติดตามนะคะ หมวดหมู่ของติดตามตรงนี้วันนี้เลือกเป็นติดตามโปรไฟล์นะคะ ก็จะเป็นด้านล่างๆตรงนี้เลยนะคะ มีถึง 3 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ขอเลือกเป็นติดตามโปรไฟล์เพียงอย่างเดียวตรงนี้ละกัน บริการด้านในนะคะมีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ตัวนี้จะมีเรทราคาค่ะ การรับประกันคุณภาพแตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็นตัว 7704 จะเป็นตัวนี้เลย1,000การติดตามในราคา 70 กว่าบาทเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโปรไฟล์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้ ตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 97 ค่ะนำลิงก์มาวางกันตรงนี้ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่กันไปสัก 20 นะคะ ในราคา 1 บาทเองค่ะ กดสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะคะ ทางระบบลิงก์มาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ นั่งรอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่ง